บูมเยี่ยม ไอสัตว์กูบ่นตั้งนานนี่เหี้ยสามหมื่นสอง โอ้โห ไอ้ห่ากูจะให้กู อุตส่าห์หวังน้อยๆเนี่ยโอ้นึกว่าจะไม่ให้กูแล้ว เออกูว่าอยู่ว่าทำไม ไอ้เหี้ยเอ้ย บ่นตั้งนานนี่ว่าเกมนี้ทำไมไม่แตกกูวะเออ Queen นะเกมชื่อเกม The Queen ไปไม่พูดพร่ำทำเพลง Get Start ไปเลย แต่ขอดู ก่อนเราจะเล่นทุกครั้งนะ ขอดูอัตราการจ่ายก่อน เพราะว่าเกมทุกเกมยังไม่ลองเล่นหมดไงเออยังไม่ลองเล่นหมด ยังไม่ลองเล่นหมดทุกเกมเลยว่าเกมนี้จะเป็นยังไงเนี่ยว่ามันจะจ่ายยังไง เออมันจะจ่ายยังไง scatter scatter มันก็มีนะ scatter free spin ก็มีให้ซื้อนะ free spin นะ ไป แต่เรามีตังค์อย่างเงี้ย เราไม่ต้องรอรอซื้อหรอกเออไม่ใช่ไม่ใช่ดิเราก็ซื้อไปเลยซื้อ free spin ไปเลยไม่ต้องกดมือเอา สวยๆเปิดมาที่ bet ละหนึ่งร้อยซื้อ free spin ไป เจ็ดพันห้าไปเลยเออเจ็ดพันห้ามันจะเท่าไหร่เชียว ก็รอลุ้นกันต่ออีกเฮ้ย scatter มากี่ตัวเนี่ยโอ้โหสี่ตัวแล้ว มาอีกแถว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 หน่อย มาอีกแถวหน่อย เออ scatter มาขอแถวที่หกสวยๆ แถวดูสวยๆมีไหมไม่เอ่ย สิบสองครั้งนะ free spin ครั้งนี้สิบสองครั้ง สิบสองครั้งกับเงิน เจ็ดพันห้าร้อย มันจะได้เท่าไหร่หกสิบบาทเปิดฉากแรก เปิดฉากแรกก็ให้กูหกสิบบาทเนี่ยนะ โอ้โหให้น้อยเกิน เกมนี้ถามว่าเคยเล่นไหมก็ ยังไม่เคยนะ เกมนี้ยังไม่เคยนะ ว่ามันจะแตกไหมลองเล่นดูว่าเกมนี้มันจะแบบมันจะบวกสูงสุดเท่าไหร่ คูณสูงสุดได้ที่เท่าไหร่เออ วายเข้าดอกนี้ คูณสี่ สองร้อยแปดสิบแต่เราซื้อ free spin ไป เจ็ดพันห้าร้อย กับเหลือเจ็ดครั้งนี่มันจะถึงไหมเนี่ยเพราะว่าเราตอนนี้เราได้เก้าร้อยเก้าสิบเองเออเออ ตอนนี้เราได้เก้าร้อยเก้าสิบบาทเอง น่าจะไม่ถึงวะ คิดว่าน่าจะเกลือหรือเปล่าเออ เนี่ยหมุนมาตั้งนานเพิ่งได้พันสองเองเออเพิ่งได้พันสองเอง ให้น้อยเกิน ขี้ร้ายโพด ขี้ร้ายขี้ร้ายไม่แจกเนี่ยวะ นี่ขี้ร้ายเกินขี้ร้าย โหซื้อมา ซื้อมาเจ็ดพันห้าไม่แจกเลยก็หมุนมือไปก่อนแล้วกัน อ่ะขอหมุนมือไปก่อน หมุนมือเรื่อยๆก่อนแล้วค่อยซื้อ อย่าเพิ่ม bet เพิ่ม bet แล้วซื้อ free spin โอ้ยังไม่มาอีก ก็ยังไม่มาให้อยู่ดีนะ เออ เอเข้า เออวะ เอมาขนาดนี้แล้ว คิวมาแถวแรกนะเมื่อกี้ อือหือ คิวมาหกสิบบาทเอง ไป ขอเพิ่มแล้วกัน ขอเพิ่มแล้วกัน เออ ขอเพิ่มแล้วกันนี่ โอ้หมื่นห้าไปดิ บอกเลย บอกเลยว่าหมื่นห้ามันจะเงินได้เท่าไหร่ ลุ้นกันเลยนี่ เออ เออ มันจะให้พ่อหนุ่มอาบูดาบีเท่าไหร่ กับ free spin สิบครั้ง ซื้อไปหมื่นห้า ถ้ามึงไม่แจกก็ขี้ร้ายเกิน กูบอกเลย ถ้าไม่แจกก็โคตรขี้ร้าย กูบอกเลย ถ้าไม่แจกก็อย่าหวังว่าจะเจอกันอีกนะเกมนี้ <laughs> อย่าหวังจะเจอกันอีก อย่าหวัง อย่าหวังว่าจะเจอกันอีก บอกเลย โอ้โห ให้กูไปแค่ยี่สิบบาทนะ ได้หมื่นห้าเลย เกินไป เกินไปแล้ว เกินไปจริงๆ โอ้มันก็เกินไปเฮ้ย ไม่แจกเลยเหรอวะ โอ้โห แจกเท่านี้หกร้อยหกสิบบาท เฮ้ย ทำไมวะเนี่ย เกินไปไหม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไม สองพันแปดสิบบาทนี่นะ เออ สองพันแปดสิบบาทนี่นะ เออ สองพันแปดสิบบาทนี่นะ น้อยเกิน โอ้ ทำไมเกมนี้เป็นงี้วะ เออ ทำไมเกมนี้เป็นงี้ โอ้โห คนอื่นเล่นเขาแตกเหมือนเขาเจ๊งเหมือนกูไหมเนี่ย ทำไมกูมาเล่นกูเจ๊งวะ เออ หมดแล้วเนี่ย โอ้โห เกินไป ซื้อหมื่นห้าได้ ได้ให้กูมาสามพันสาม โอ้โห โอ้โห เกินไป เกินไป แดกกันเยอะโพด โอ้โห เกมนี้ยังมาส่ง mini heart ให้กูอีก เฮีย เออ เอ้ย อย่าไปส่งบ่อยดิ เดี๋ยวขอหมุนมือก่อนแล้วกันนะ นี่ขนาดหมุนมือมันยังไม่จ่ายเลย โอ้จ่ายยากอยู่เลยเนี่ยเกมนี้ ดูดิ เล่น bet ละสองร้อยจ่ายมาแค่เมื่อกี้เท่าไหร่ เมื่อกี้ยี่สิบ แล้วก็ร้อยแปดสิบหรือเปล่า เออ เดี๋ยวนะ มา สะสี่ร้อยมัน free spin เท่าไหร่วะเนี่ย เอ้ยสี่ร้อยมันไม่มีซื้อ free spin นี่หว่า ไปอีกรอบไปกัน มันเกินไปเกินไอ้เหี้ยเงินหมื่นห้าไม่ไม่ซื้อไม่จ่ายสักบาท โอ้โห ไม่จ่ายสักบาทนี่นะ โอ้โหเดี๋ยวดูดิตานี้ ถ้าตานี้ไม่ให้กูนะกูบอกเลยอย่าหวังจะเจอกันอีกเกมนี้ โอ้โหเจเข้าสามไอ้กี่แถว สามสิบบาท ไอ้ฮา มาทำแปะอะไรเท่านี้ เกินไป อือ
ไอ้สัส ไอ้สัสไอ้สัส
โคตรสุด เกมนี้โคตรสุดกูบอกเลย สุด สุดก็คือแบบสุด สุดที่มึงแดกกูเนี่ย ทำกันได้ลง เออ ทำกันได้ลง โอ้โหทำกันได้ลงจริงๆ ทำกันได้เกินดูดิ เบ็ดละหมื่นห้านะเออ free spin หมื่นห้านะมึงดูมันมันให้กูดิ สองพันแปด ให้มาสองพันแปด โอ้โห โอ้โห เจ๊ง ยังไงก็เจ๊ง โอ้โห เปิดฉากมาตอนแรกก็ไม่สวยเลยกับเกมนี้ ไม่สวยจริงๆคิวมากี่แถว คิวขนาดคิวมายังน้อยอะนะให้มาสี่สิบบาท น้อยน้อยน้อย ไป ลด bet แล้วกัน ลด bet ลด bet แล้วไปซื้อ free spin เจ็ดพันห้าเลยเหรอวะ เกินไป เกินไปจริงๆ <coughs> ขออภัยนะครับ กัน ช่วงนี้เจ็บคอ เออเจ็บคอช่วงนี้ เออ เรียกเปิดฉากแรกก็ได้ร้อยห้าสิบบาทเอง เปิดฉากแรกก็ได้ร้อยห้าสิบนี่นะ มันจะไปพอเลยเหรอเออ เกมอันนี้ The Queen เนี่ยนะ บอกเลยของค่าย pg เนี่ย มันก็จ่ายยากเกิน โอ้โห เกมอื่นก็จ่าย จ่ายดีนะ พอมาเล่นเกมนี้แม่งเจ๊งว่ะ เจ๊งเลย เจ๊งจริงๆนี่ขนาดซื้อ free spin นะเนี่ย ดูดิดูมันจ่ายให้กูดิ ดูมันจ่ายให้กูดิ โอ้โห จ่ายให้หน่อยกูบ่นนะเนี่ย มึงเรียนกูได้ยินกูบ่นนะเนี่ยจ่ายให้กูหน่อย เออ เหลือหนึ่งครั้ง บอกเลย ไม่ได้ทุน เออเห็นไหม ซื้อกี่ครั้ง ก็เจ๊ง โอ้โห โอ้โห ไปหมุนมือก่อน หมุนมือดูดิ มันจะเข้าให้ไหมครับหมุนมือเนี่ย ถ้าลองหมุนมือเองนี่ เออ โอ้ เอ มา เอ เอ โอ้ เอ มาเต็ม เต็มอยู่เมื่อกี้ ไป หมดแล้วนะตานี้ ค่าซื้ออะ หมดแล้วนะตานี้ค่าซื้ออะ บอกเลยมันจะได้ไหม เออ จะได้ไหม ดูดิ ฟรีสปินสิบครั้ง กูบอกเลยค่ารอบนี้มึงไม่ให้กูนะ มึงไม่ให้กูนะ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงอะเนี่ย ซื้อกับมึงไปหมดหลาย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 บาทแล้วเนี่ย เออ ให้กูหน่อยเถอะ เท่าไหร่ เท่าไหร่ ห้าพันร้อยแปดสิบ ไม่พอเลยล่ะ ไม่พอเลยล่ะ เออ ยังไม่พอหรอก เออ โอ้โหเลย กูนี่อย่างชอบ อย่างชอบที่หลงมาเล่นเกมนี้ เออ เออ หลงเข้ามาได้ไงวะ เออ หลงเข้ามาได้ไงกับเกมนี้นี่ เออ โอ้โห กูเลยบอกเลยอย่างเงียบเกมนี้เงียบ เนี่ย เหลือสี่ครั้ง ได้เงินมาเท่าไหร่รู้ไหม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ดู ดูมันทำกับกู ดูมันทำกับพ่อหนุ่มอาบูดาบีอย่างนี้ เออ ทำกันได้ลง โอ้โห ทำกันได้ลง ทำกันได้ลง เออ ทำกันได้ลง มาคูณอีกหน่อย คูณอีกหน่อย มาอีกไหม เต็มที่อะไร เออ เท่าไหร่ แปดพันแปด โอ้โห ก็ยังไม่ ก็ยังไม่ได้กำไรอยู่ดี เออ ยังไม่ได้กำไรอยู่ดี เออ ก็ยังไม่ได้อยู่ดีไง เออ เออ ขาดห้าพัน ซื้อไม่ได้ ไป scatter มา ขอ scatter มาแบบเรียงกันตึ๊บตับตึ๊บตับได้ไหมเนี่ย เออ อาร์ พี ได้ไหมเนี่ย มันให้เรามาแค่ห้าตัว scatter เต็มที่ เออ ใช่ ถ้ามาหกตัวมันจะมีโอกาสมาให้ไหมเนี่ย ไป ซื้อครั้งนี้มันจะเกลือไหม เคมาเต็มตารางอย่างนี้ เออ Y เข้า A มีตัว เออ เจ็ดร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วตอนนี้กับการกับหมุนสิบครั้ง เหลือสิบครั้ง เงียบ ตอนนี้เงียบ เงียบ เออ เงียบ โอ้โห Y เข้า Y เข้าแค่ตัวเดียวกับ ซูชิเหรอ แล้วอะไร หกร้อย เอ้ย เกินไป เกิ ไปแล้ว โหวายเข้า พันหก ถึงไหมเนี่ย ถึงไหมเนี่ย สองพันเจ็ดสามสิบ สี่พันนะตอนตอนนี้ เหลือหกครั้ง โอ้โห โอ้โหเลย เอส เจ มาสี่แถว เจ็ดสิบบาท โอ้โห มาทำไมเจ็ดสิบบาท มาทำแปะอะไร โอ้โหมาทำแปะได้เจ็ดสิบบาท จะไม่พอเลยนะเฮีย โอ้โหเยคิวมา สี่แถว บูมยี่ ไอสัตว์กูบ่นตั้งนานนี่เฮียสามหมื่นสอง โอ้โห ไอ้ห่ากูจะให้กู อุตส่าห์หวังน้อยๆเนี่ยโอ้นี่ว่าจะไม่ให้กูแล้ว เออกูว่าอยู่ว่าทำไม ไอ้เหี้ยเอ้ย บ่นตั้งนานนี่ว่าเกมนี้ทำไมไม่แตกกูวะเออ แตกแล้วว่ะ เป็นยังไงล่ะ ไอสัตว์นึกว่าจะไม่จ่ายให้กู เฮ้ย กำไร บอกแล้วว่ากำไร ถ้าได้อย่างนี้ก็เราควรเลิกนะ ถ้าแตกนี้เราควรเลิกแล้วก็แยกย้าย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวัยรุ่นเบอร์ไปก่อนบาย